ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
รอแต่งงานค่อยเรียกแฟน แพทอัปเดตสถานะก็อตล่าสุด ถูกจับตามองมาตลอดสำหรับเรื่องราวความรักของแพทณปภาและก็อตหนุ่มรุ่นน้อง ล่าสุดสาวแพทก็ออกมาอัปเดตเรื่องความรักให้ได้ฟังกันแล้ว ยืนยันว่ายังไม่ขอใช้คำว่าแฟน ตั้งปณิธานแล้วว่าเราจะพูดคำนี้ก็ต่อเมื่อผู้ชายมาขอเรา ขอแต่งงานเลย วันแต่งงานไปเลย ถ้าจะแค่มาจีบกันก็ไม่เอาแล้ว เราเองก็ผ่านการมีลูกมีผัวมาแล้วเราต้องตัดตรงนั้นออกไป ถ้าเราจริงจังกันค่อยมาคุยกันว่า ถ้าแต่งงานไปแล้วฉันจะบอกว่าเธอเป็นแฟนฉัน ในกรณีที่เขามาขอ แต่ถ้าเขายังเอิงเอยก็เอิงเอยไป ซึ่งตอนนี้เขาเรียนจบแล้วก็เหลือบวช ให้ไปบวชให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยมาดูกันว่าจะเบียดกันไหม ส่วนเรื่องจัดเซอร์ไพรส์สุดใหญ่ในวันรับปริญญาของฝ่ายชายนั้น สาวแพทบอกว่าอยากทำอะไรสนุกสนุกต้นคิดก็คือเลขาจะเอาดอกไม้ไปให้มันธรรมดาไป แล้วเลขาก็บอกว่าเดี๋ยวนี้เขาฮิตทำแตรวงกัน พอเราเห็นก็เอาสิ เอาให้มันอายกันทั้งมหาวิทยาลัยเลย จริงๆไม่ได้จะเซอร์ไพรส์แต่ตั้งใจให้บัณฑิตอายมากกว่า ซึ่งเขาก็อายมาก แต่อย่าว่าแต่เขาเลย ลิสซิ่งยังเอาผ้ามาคลุมหน้า แต่เขาก็ขอบคุณไม่คิดว่าเราจะทำขนาดนี้